ขอเชิญร่วมปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานตามแนวสติปัฏฐานสี่ ณ ศูนย์วิปัสสนากรรมฐานนานาชาติ วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ สถานที่ปฏิบัติธรรมกลางกรุงที่สะอาด สงบ ปลอดภัย ไปมาสะดวก เหมาะกับผู้ปฏิบัติทุกเพศทุกวัย มีปฏิบัติธรรมทุกวัน วันละสี่รอบ ทั้งแบบค้างคืนและไปกลับ และเชิญร่วมถวายสังฆทานทุกวันอาทิตย์ เวลา เก้านาฬิกา ติดต่อสอบถามได้ที่โทร ศูนย์ สอง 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 สาม หก แปด เจ็ด แปด
ท่านผู้สนใจในธรรมทั้งหลาย วันนี้รายการเสียงธรรมจากวัดมหาธาตุก็ได้กลับมาพบกับญาติโยมท่านผู้ชมอีกครั้งหนึ่ง สำหรับวันนี้ก็คงจะได้นำธรรมะอันเป็นคำสอนในทางพระพุทธศาสนามาพูดคุยให้ท่านทั้งหลายได้รับฟัง วันนี้จะได้พูดถึงเรื่องของสมาธิในชีวิตประจำวัน เพราะว่าปัจจุบันนี้เนี่ยมีญาติโยมหลายท่านมาปรึกษา ว่าลูกชายบ้างลูกสาวบ้างไม่ค่อยมีสมาธิเลย อยากจะพามาฝึกปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานนี่จะได้ไหม นี่เราจะได้ยินโรคใหม่ๆที่หมอบอกว่าโรคสมาธิสั้น ก็คือเนื่องจากปัจจุบันนี้เด็กหลายคนนั้นเนี่ย มีความสนใจในสิ่งใดสิ่งหนึ่งเป็นระยะเวลาสั้นๆเพียงแค่ไม่กี่นาทีแล้วก็เลิกสนใจ ซึ่งถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยจะทำให้มีปัญหาในเรื่องของการเรียนทันที พอเขาฟังไม่กี่นาทีเขาก็ไม่สนใจไม่ตั้งใจฟังก็ทำให้ ไม่รับรู้เรื่องราวหรือไม่รู้เรื่องที่อาจารย์ท่านสอนท่านพูดไป ก็เลยเกิดปัญหา สมาธิก็คือความตั้งใจมั่น จริงๆแล้วเป็นสิ่งที่เราสามารถฝึกได้นะก็เหมือนร่างกายเนี่ยกำลังกายของเรานั้น ถ้าเราอยากให้มีกำลังกายแข็งแรงเราก็ฝึกออกกำลังกายบ่อยๆขยันออกกำลังกายวิ่งบ้างเดินบ้างหรือเล่นกีฬาอย่างอื่นบ้าง ก็จะทำให้เรามีร่างกายแข็งแรงได้ ในส่วนของสมาธินั้นเป็นเรื่องของจิตใจ ถ้าเรามีจิตมุ่งมั่นกับสิ่งใดสิ่งหนึ่งเราก็จะสามารถทำให้ สมาธิของเราเนี่ยมากได้เพิ่มพูนได้ ถ้าเราไม่ฝึกไม่ทำสมาธิมันก็ไม่เกิดนะ ซึ่งสมาธินั้นมีทั้งมิจฉาสมาธิก็คือสมาธิในทางที่ผิด แล้วก็สัมมาสมาธิ พูดถึงมิจฉาสมาธิก็คือเช่นเราเอาไปใช้ในทางที่ผิดๆ อย่างสมัยก่อนเราอาจจะเคยได้ยินนักบวชกาลีของรัสเซีย ชื่อว่ารัสปูติน ฝึกสมาธิจนเกิดจิตสงบ แล้วก็สามารถบังคับสะกดจิตคนนั้นคนนี้ได้ แต่ว่าเอาสมาธิไปใช้ในทางที่ผิด ก็เลยก่อให้เกิดผลเสีย สุดท้ายตนเองก็ต้องตายไป อย่างเช่นบางทีเรามีสมาธิในการเพ่ง เพ่งปืนแล้วมองสัตว์จ้องจะยิงสัตว์อย่างนี้ก็ถือเป็นมิจฉาสมาธิเหมือนกัน เขาเรียกว่าเอาสมาธิไปใช้ในทางที่ผิดๆในการเบียดเบียนสัตว์อื่น บุคคลอื่น เพราะฉะนั้นอยากให้ท่านผู้ชมเนี่ย พยายามเน้นในเรื่องของสัมมาสมาธิก็คือสมาธิในทางที่ชอบ ฝึกสมาธิเพื่อเอาไปใช้ประโยชน์ในการศึกษาเล่าเรียน ฝึกสมาธิเพื่อเอาไปใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันของเรา ชีวิตเราจะได้ไม่ค่อยมีปัญหา และปัญหาในเรื่องของสมาธิสั้นก็จะหมดไป ปัญหาก็คือว่าแล้วเราจะทำยังไง การที่เราทำอะไรก็ตามให้เรามีจิตจดจ่ออยู่กับสิ่งนั้น เราก็จะทำให้มีสมาธิเพิ่มพูนขึ้น ในทางพระพุทธศาสนานั้น พระพุทธเจ้าก็ได้กล่าวไว้ถึงเรื่องของสมาธิก็คือในส่วนของสมถกรรมฐาน หลักปฏิบัติใหญ่ๆนั้นมีสองประการก็คือสมถกรรมฐานและวิปัสสนากรรมฐาน ในตอนนี้จะพูดถึงเรื่องของสมถกรรมฐานเป็นหลักก็คือต้องการให้ ท่านผู้ชมเนี่ยที่ไม่ค่อยมีสมาธิ รู้สึกว่าทำอะไรแล้วไม่ค่อยทำแบบจริงๆจังๆ ทำนิดๆหน่อยๆก็ละวางปล่อยวางรู้สึกว่าเบื่อ ก็คือให้เรามีจิตจดจ่ออยู่กับสิ่งที่เราทำ เมื่อเราฝึกบ่อยๆ ทำบ่อยๆ เราจะมีสมาธิเพิ่มพูนขึ้น เมื่อเรามีสมาธิมากขึ้นต่อไปเวลาที่ทำอะไร เราจะทำด้วยความตั้งใจ ทำแล้วรู้สึกว่ามีความสุข ทำด้วยความโล่ง ทำด้วยความสุข เพราะฉะนั้นสมาธิสามารถฝึกได้ แต่ขอให้เป็นสัมมาสมาธิก็คือสมาธิเป็นไปในทางที่ชอบ ก่อให้เกิดประโยชน์ เมื่อเราฝึกสมาธิบ่อยๆแล้วเนี่ย ใครที่มีกำลังของสมาธิมาก จิตจะสงบได้ไว แล้วผลดีก็คือเมื่อจิตของใครเป็นสมาธิแล้ว เวลาที่ถูกกระทบจากอารมณ์ภายนอกเนี่ย เราจะไม่ค่อยกระเทือน คนที่จิตใจไม่ค่อยมีสมาธิ หรือจิตใจไม่ค่อยมีภูมิคุ้มกันเนี่ย เวลาที่โดนกระทบจากเรื่องใดเรื่องหนึ่งก็ตามนะ จะทำให้จิตใจนั้นเกิดความกระทบกระเทือนได้ เพราะฉะนั้นอยากให้ญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่านเนี่ย ได้ลองฝึกสมาธิดู ทำให้จิตใจของเราเป็นสมาธิก็คือความสงบ ซึ่งแม้แต่จะเป็นความสงบในระยะเวลาสั้นๆเนี่ยก็มีอานิสงส์มีประโยชน์มาก โบราณท่านบอกว่า ใครก็ตามที่สามารถทำให้จิตสงบเป็นสมาธิเพียงช่วงสั้นๆชั่วช้างสะบัดหูชั่วงูแลบลิ้นก็มีอานิสงส์มาก ในฐานะที่ญาติโยมเป็นชาวพุทธ ได้มีโอกาสศึกษาหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า อยากให้นำสิ่งเหล่านี้เนี่ยไปใช้ก็คือฝึกพัฒนาตนเองให้เกิดสมาธิ เมื่อเรามีสมาธิแล้วจะส่งผลดีในทุกเรื่องทั้งเรื่องการเรียนหนังสือก็จะทำให้เราจำได้ง่ายเข้าใจได้ง่าย เรื่องการทำงานถ้าเราทำอย่างมีสมาธิงานก็ไม่ค่อยผิดพลาดไม่เสียหาย หรือแม้แต่เรื่องการดำเนินชีวิตประจำวันเนี่ยถ้าเราทำอย่างมีสมาธิ ชีวิตเราก็ไม่ผิดพลาดเพราะฉะนั้นอยากให้ญาติโยมสาธุชนทุกคนทุกท่าน ใครที่รู้ว่าตนเองไม่ค่อยมีสมาธิเนี่ยพยายามฝึกสมาธิก็คือฝึกบ่อยๆ เก็บเล็กผสมน้อยทำบ่อยๆเดี๋ยวสมาธิก็จะเพิ่มพูน เพราะฉะนั้นในฐานะที่เราเป็นชาวพุทธอย่าพลาดโอกาสที่สำคัญนี้ เมื่อเรามีสมาธิแล้วเราจะสามารถรู้และเห็นตามความเป็นจริงได้
ขอเชิญร่วมปฏิบัติวิปัสสนากรรมฐานตามแนวสติปัฏฐานสี่ ณ ศูนย์วิปัสสนากรรมฐานนานาชาติ วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์ สถานที่ปฏิบัติธรรมกลางกรุงที่สะอาด สงบ ปลอดภัย ไปมาสะดวก เหมาะกับผู้ปฏิบัติทุกเพศทุกวัย มีปฏิบัติธรรมทุกวัน วันละสี่รอบ ทั้งแบบค้างคืนและไปกลับ และเชิญร่วมถวายสังฆทานทุกวันอาทิตย์ เวลา เก้านาฬิกา ติดต่อสอบถามได้ที่โทร ศูนย์ สอง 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 สาม หก แปด เจ็ด แปด